สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ Vlog Money Six Pack นะครับวันนี้มีภารกิจหนึ่งอย่างที่ต้องทำนะครับก็คือว่า เอารถไปซ่อมครับ <laughs> งงใช่ไหม ออกรถมาประมาณเดือนกว่าๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม2 เดือนอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ต้องเอาไปซ่อมแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงงงนะครับผมเองก็งงครับ ไม่ <laughs> ใช่แค่เพื่อนๆงงหรอกนะฮะคืออยู่ๆแอร์แม่งไม่ออกอ่ะ <laughs> งงนะฮะไม่ออกที่แบบช่องเนี้ย แต่แม่งไปออกที่เท้าเนี่ยตรงข้างล่างแทนงงจริงๆนะฮะเพราะไม่นึกว่ามันแบบ มันจะพังแบบเร็วง่ายดายอะไรขนาดนั้นนะเนาะก็เลยแบบ งงมากเลยเว้ยเฮียแม่งแอร์แม่งพังแล้วนะครับ แล้วก็ ไปซ่อมที่ BMW ที่ ภูเก็ตเนี่ยแหละนะฮะ ก็ใช้เวลาในการจองอะไหล่เนี่ยประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วก็ เขาไม่ยอมติดต่อกลับมาเว้ย อันนี้คืองงมากแต่ว่าไม่เป็นไรสุดท้ายเราก็โทรไปถามว่าอะไหล่เขามาหรือยังแล้วก็วันนี้ก็ได้นัดแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า จะต้องตามนะครับก็เป็นบทเรียนนะเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะต้องใช้รถเยอะมากไงก็เลยคิดว่าจะต้องตามนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีแบบไป แจกซองนะครับแจกการ์ดแต่งงานนะครับที่ต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ ก็ นะฮะเดี๋ยวจะลองดูว่ามีอะไรไหมแล้วก็ตอนเย็นใช่นะครับลืมบอกไปตอนเย็นเดี๋ยวเรานะครับมี ไปทำ ภารกิจที่เรียกว่าฉลองวันเกิดคุณเทมส์นะครับจริงๆคุณเทมส์ไม่ได้เกิดวันนี้หรอกนะคุณเทมส์เกิดวันที่28นะครับ ตุลานะฮะแต่ว่าที่เราเนี่ยนะครับมาฉลองวันนี้เพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องติดเรียนอีกยาวอีกเยอะอีกหลายวันเลยนะฮะเลยอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบ happy birthday แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบไปพักผ่อนอะไรเงี้ยนะฮะ ยาวไปจนถึงเดือนธันวาแหละนะครับก็เลยอ่ะเอาช่วงเวลา1วันที่หยุดจากการเรียนนะมาทำภารกิจวันเกิดนะครับไปพักผ่อนกันสัก1วัน คือตอนนี้ผมอยู่ในช่วงการเรียน NLP Trainer Training ของแบบนักเรียนที่ต้องการจะสอบเป็น Trainer NLP แบบถูกต้องนะฮะมันก็เลยทำให้แบบ มี หลายเรื่องประดังประเดนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะวันหยุดนะวันนี้ก็มีวันหยุดนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีประชุมกับทีม Money Six Pack อีกวันนี้นะครับซึ่งโอ้โหบอกเลยวันนี้เคลียร์งานเยอะมากนะฮะ <coughs> แต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นความสุขนะฮะในการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นนะ นั่นแหละผมก็เลยอยากจะลอง vlog ชีวิตนู่นนี่นั่นเก็บไว้ดูบ้างนะครับ จริงๆแล้วช่องเราก็ทำหลาย vlog กันนะแต่หลาย vlog เนี่ยนะครับทำก็มีคนดูหลักร้อย <laughs> คือน้อยมาก แต่ช่างมันเถอะ คิดว่า เก็บไว้ดูเล่นของตัวเองส่วนตัวลองทำก่อนแล้วกันเนาะนะฮะแล้วก็ดีไม่ดียังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์แล้วก็มาบอกกันด้วยหน่อยแล้วกันนะครับคืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักผมในอีกมุมอื่นมากกว่าแบบมานั่งสอนที่หน้า flip chart อย่างเดียวเนาะก็อยากให้เปลี่ยนมุมอื่นด้วยอะไรเงี้ยจะรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีใครอยากแนะนำอะไรผมเปิดรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับผมอยากจะ เข้าใจผู้ดูมากขึ้นว่าอยากดูอะไรอยากให้ไปถ่ายอะไรหรือว่าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อันนี้คือความตั้งใจของผมเลยจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอารถไปซ่อมก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ <coughs> มาถึงศูนย์แล้วแล้วก็ กำลัง เอารถไป เอากุญแจรถให้เขาอยู่แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ยังไงหรือเปล่านะครับเห็นดูเขางงๆอยู่นะขอให้เปลี่ยนปุ๊บหายปั๊บทุกอย่างโอเคนะครับไม่อยากมีปัญหาเลยนะครับ ตื่นเต้นนะมึงคือบางคนก็อาจจะสงสัยนะใช้มาแบบประมาณ2เดือนกว่าเป็นได้ยังไงอย่าว่าแต่คุณสงสัยเลย <laughs> ผมเองก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยมีแบบใครเจออาการนี้ด้วยเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่งงก็คือว่าที่นี่ไม่มีใบรับรถเว้ย ใช่ ครั้งที่แล้วอะก็ไม่มีแบบให้เซ็นเอกสารว่า ได้รับรถแล้ว หรือว่าได้รับเรื่องแล้วในการสั่งอะไรเงี้ยที่นี่ไม่มี ไม่แน่ใจว่าที่อื่นมีเปล่านะแต่ว่าปกติโตโยต้ามีไม่เคยใช้ BM มาก่อนนะครับ ก็เลยงงๆนะครับ เขามาเปิดงานซ่อมแล้วนะครับเรียบร้อยมีใบงานซ่อม นะครับเรียบร้อยแล้ว นัดรับ 5 โมงเย็น ก็ถือว่า นะครับโอเคเลยนะครับจริงๆเขาบอกว่ามันมีบริการ รถรับส่งนะจากที่นี่ไปเซ็นทรัลที่ภูเก็ตนะครับก็ดีนะแต่ตอนนี้ห้างยังไม่เปิดแล้วก็เดี๋ยวคุณเทมมารับก็เลยนั่งรอที่นี่ดีกว่านะครับแล้วก็มี ขนมมาด้วยนี่เดี๋ยวพามาดู โอ้นี่นะครับอันนี้ น่ากินใช่ไหมฮะน่ากินนะ <laughs> โอเคนะก็มีขนม ให้กินก่อนนะฮะ <coughs> เละอะ ขนมปังมันแข็งๆแต่ว่า ขนมปังมันแข็งๆแต่ว่าหมูหยองอร่อย เดี๋ยวรอคุณเทมมารับกันครับเย่ ภารกิจที่2มาซื้อสตาร์บัค <laughs> ไป เขาบอกว่าวันนี้มี อะไรนะแจกแก้วสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้รถเราเสยตรงนี้
โอ้
แตกปะ
แตก
ไหน
นี่ไง แตกจ้า
เพิ่งทำมาแท้ๆงงนี่ ไม่ได้หรอก เราไม่รู้อะเนาะ นี่หรอ เดี๋ยวจะลองถามดูก่อนว่าหมดหรือยังว่าไง
แก้วเย็นแถวเดียว
แก้วเย็นแถวเดียว หมาย
น่าจะ น่าจะหมายความว่าแถวเดียวแก้วแบบ เย็น
หนึ่งแถว
หนึ่งแถวไม่รู้ว่ามีกี่แก้ว
อย่างนี้เหรอ <laughs> เหลือแต่แก้วเย็นแถวเดียว หนึ่งแถวไม่รู้ว่ามีกี่แก้วแล้วยังไงต่อ ครับ เหลือแต่เย็น <laughs> พี่มาตั้งแต่เช้าเลยพี่หรือว่าเพิ่งมาเหมือนกัน งงเลยแป๊บเดียวเอง ที่นี่มันเปิดกี่โมงวะเปิดเช้าเหรอ
8 โมงมั้ง
อ๋อ8 โมง แอปพังอีกครับผมแล้วก็ วิ่งไปเอาบัตรอยู่ <laughs> แม่งวันนี้ ฮามาก กำลังไปเอาบัตรอยู่นะครับ น่าจะ มาทัน ถ้าไม่ทันก็ซื้อแบบไม่ต้องใช้บัตรแหละนะฮะ โอ้แก้วใกล้จะหมดแล้ว ลุ้นกันว่าจะถึงเราไหม แอปมันพังเหรอครับ
แอปวันนี้มีปัญหา <laughs> พอ
วิ่ง
ระบบใช้กันเยอะๆก็ล่มเหมือนกัน
อ๋อ วิ่งไปเอาบัตรมา
อ๋อ ดีนะแต่ว่าเอาบัตรมาลูกค้าบางคนก็ไม่พกบัตรแล้ว
น่าดิ ก็ยังโชคดีอะพี่
เขาก็ยอมไม่ซื้อ
คือจะบอกว่าเมื่อกี้นะครับต่อคิวแป๊บนึงแหละแล้วก็ได้แล้วนะครับได้เป็นแก้วเย็นเพราะว่าแก้วร้อนเนี่ยมัน
หมดแล้ว
ไม่เนี่ยมันหมดแล้วนะแล้วก็เมื่อเช้ามีคนบอกว่าเขามาต่อคิวตั้งแต่ 7:50 ใช่ป่ะ แล้วแม่งก็แบบ เหมือนกับว่าคนข้างหน้าคิว มาก่อนแล้วก็มาเหมามาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> งองแงแล้วก็บัตรวันนี้บัตร แอปพังนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้พกบัตรกันแล้วเนาะ
เตะแอปพัง
มีเราเนี่ย <laughs> ยังพกบัตรอยู่คุณเทมวิ่งไปเอาบัตรมาดุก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 เมื่อกี้นะครับก็เรียบร้อย
ใช่โชคดีนะพกไว้ในกระเป๋าตังค์
นะครับสุดยอดก็เลยทำให้เราได้สะสมแต้มแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้แก้วและทำให้เราเนี่ยได้แก้วเย็นนะส่วนใหญ่คือผมกินเย็นอยู่แล้วผมไม่ได้กินร้อนอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียส
เออใช่
กับปัญหาของแก้วร้อนที่ไม่ได้หรอกนะฮะแต่คือคนที่เขาดื่มเครื่องดื่มร้อนกันอยู่แล้วอะเขาก็ซีเรียสอะใช่ป่ะ
เนาะ
ตอนนี้ก็รอเครื่องดื่มนะครับ สองแก้ว
มี โคบลูใช่ไหมคะใช
ครบรู้ด้วยใช่
่
ได้แล้วได้แล้ว
โชคดีเลยฮะ
โชคดี
คนหนึ่ง10 แก้วอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห
10 แก้วเลยเหรอ
10 แก้ว7 แก้วคนข้างหลังนั่งรอ
จ
อันนี้จะได้เร็วหน่อยเพราะน้อยคนสั่งน้อย
แล้วอันนี้มันเอามาใช้ได้เหรอครับกลับมาใช้ได้
ใช้ได้ค่ะพี่ใช้ได้ปกติเลยค่ะ อันนี้นะคะสองแก้ว
แล้วถืออันนี้มาก็ได้ลดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะได้รถด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
นี่ที่ลูกค้าหายไปยังไม่มารับก็มีเลี้ยงแต่เช้า
โอ้โหละลายหมดแล้วอะ
ได้ต้องทำใหม่เราก็มารับก็ต้องทำใหม่
คือเมื่อเช้าเขาสั่งไว้ตอนเช้าแล้วเขาก็ยังไม่ได้มาเอาแล้วก็น้ำแข็งมันแบบ ละลายหมดแล้วอะ แก้วมันหนามากเลยนะ
นี่ของเขาได้เป็นแบบนี้
เออ
เย่
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไง ใช่ป่ะ
ใช่
เออดีอะ
นี่ไงดีจะได้สองแบบ
เออ
ที่
<laughs> คือส่วนใหญ่พี่ก็ซื้อแบบนี้กินอยู่แล้วแหละ
ใช่
ก็ดีแล้วที่แบบมันได้ตรงแบบ ตรงที่เราต้องการ ผมว่ากินอย่างนี้
อ๋อรู้แล้วถ้าเกิดเวนถ้าเกิด grande อะ ไอไอ
ไม่มันพอดี
วิปครีมมันจะชนขึ้นมา
ใช่มันจะพอดี แต่ถ้าเกิดเวนตี้มันจะสูงกว่าไปเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปต่อไปไหนต่อเนี่ย น้ำมืด
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ไป โอเคตอนนี้นะครับถึงไปรษณีย์แล้วนะฮะแล้วก็คุณเทมเอาการ์ดแต่งงานไปส่งที่ไปรษณีย์อยู่ วุ่นมากบอกเลยนะฮะนี่นะครับเป็นไปรษณีย์ที่เก่าที่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับเขาเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรนะ พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณีย์แล้วนะแต่ช่วงโควิดเขาไม่ได้เปิดนะครับนี่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรของภูเก็ต อาคารแบบว่าเก่าอ่ะโอ s คูลมากเลยเห็นไหมไม่เคยมานะเด็กๆคุณเคยแบบเป็นนี้ป่ะเก็บพวกสแตมป์นี้ป่ะเออผมก็เคยนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่ามูลค่ามันแบบมันแพงขึ้นหรือว่ามันต่ำลงก็ไม่รู้นะฮะ เออก็ คุณเทมไปส่งนะพอดีเมื่อกี้หาที่จอดรถไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวไปดูกันน่าจะไปที่โครงการนะวันนี้นะไปที่โครงการต่อนะครับโอเคก็จะหมดวันแล้วนะครับ ทำอะไรเยอะแยะลืมอัดลืมถ่ายอะไรเละเทะหมดนะครับ ก็เมื่อกี้ไปประชุม Money 6 Pack มาแล้วก็ไปขายที่มาเอาการ์ดเกิร์ดนู่นนี่นั่น
เช ญ ไปให้
ตอนนี้มาเอารถแล้วล่ะ โอ้ย มั่วมากมึนมากนะครับ อ่ะมาถึงแล้ว เนี่ย นี่เห็นรถเราวะ
ไม่ใช่
อ้าวเชี่ยรถเราหายดูรถ ใช่ มาเอารถอะครับ รถทำอะไรเปลี่ยนสักอย่างของแอร์ครับ ตุลยวัฒน์ครับเป้ครับ วันนี้อย่างที่บอกนะก็ทำอะไรเยอะมากนะครับจริงๆแล้วแบบเยอะแต่ผมแบบลืมถ่ายเนาะก็ให้อภัยหน่อยแล้วกันนะ พยายามจะแบบ ถ่ายให้ได้แหละอันนี้ก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ลืมนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมนะครับแล้วก็พัก1คืนนะครับจริงๆวันเกิดคุณเทมเราน่าจะแบบได้พัก2คืนที่จองไว้จริงๆ2คืนแต่ขอแบ่งเขาเป็น อันนี้คืนนึงแล้วนั้นคืนนึงเพราะว่าคือผมติดเรียนต่ออีกวันหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่า ต้องแบ่งแบบนี้นะครับแต่ก็โอเคแหละนะใช้ได้แหละนะ โอ้ย โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเอารถไปซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับรถเราเนี่ยนะครับมันเป็นที่วาล์วแอร์ครับผม วาล์วแอร์เสียเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ระบบปิดเปิดลิ้นของแอร์เนี่ยไม่ทำงานนะครับ แล้วก็น้องบอกว่ารถ BM ส่วนใหญ่ มีอาการนี้แล้วก็เพิ่งขับไปไม่กี่โลก็เป็นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอ้โห เป็นความรู้นะครับเลยนะครับก็ จะบอกอย่างนี้ฮะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมถามกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ถามกับน้องเบสนะครับน้องคนที่ขายรถให้กับผมนะเขาก็บอกเฮ้ยเขาไม่เคยแบบ รู้เหมือนกันนะว่ามีอาการนี้อยู่อะไรเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเยอะเป็นน้อยหรือเป็นอะไรแต่ขอแค่เป็นแล้วมีคนรับผิดชอบ ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่าย เท่านั้นแหละก็คือจบแล้วและตอนนี้แอร์ก็กลับมาเย็นเหมือนเดิมแล้วนะครับโอ้โห สบายแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรีบเดินทางนะฮะ ไปที่โรงแรมก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะ ไม่ทันตอนนี้ก็คือเย็นมากแล้วนะฮะตอนแรกกะว่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกเนี่ยแต่ดูแล้วไม่น่าจะเห็นแล้วนะฮะ <laughs> เย็นมากๆแล้วก็มืดมากๆแล้วนะครับโอเคขออนุญาตตั้งใจจะขับรถก่อนแล้วกันนะจ๊ะ มาแล้ว <laughs> เมื่อกี้คุยกับแบมอยู่
อืมค่ะไม่เป็นไร อืม
อันไหน
ตรงนี้สิหนักกว่า
เนี่ย นี่อะไร
ขนม
มาม่าไม่ใช่เหรอ ดูซิว่าวันนี้เราจะเตะรถได้ไหม <laughs> ได้ครับโอ้ ไม่ธรรมดาเตะรถได้ด้วยนะครับ อ่ะ คือไปแค่คืนเดียวนะ แล้วเอาอะไรไว้บนรถอีกไหมนี่ไม่ธรรมดานะเป็นแฟนพันธุ์แท้สตาร์บัคนะ ทุกอย่างที่สตาร์บัคมีเรามีหมด เหยื่อการตลาดค่าโปรโมชั่น มาถึงแล้ว ตอนนี้ประมาณ เกือบจะ6 โมงแล้วครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนู้นไกลๆคือทะเล นี่กำลังเดินไป ก็จะบอกว่า หิวข้าวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วก็ เดี๋ยวมาเช็คอินก่อนนะครับ โอ้สวยมาก หรอ
เอาแล้วไปทะเลทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ หรอตอนนี้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะ นี่คือสระว่ายน้ำนี่ มันไม่ได้ตกทางนี้นี่หว่า ใช่ป่ะ
น้ำลงด้วย ใช
แล้วก็พระอาทิตย์ไม่ได้ตกทางนี้นี่นะอุตส่าห์รีบมา
่ <laughs> ก็ไม่รู้นี่
หิวข้าวนี่
หิวข้าวเหมือนกันก็เลยมาดูก่อนไง
ก็มาถึงแล้วครับตอนนี้นี่ข้างหลังจะเป็นทะเล เมื่อกี้ที่เดินผ่านมันจะเป็นคาเฟ่แดงๆ
ใช่ใช่ตอนนี้กำลัง ฮิตไง
คิดอะไรวะ
เขาฮิตกัน
ไอ้แดงๆเนี่ยนะ
เยอะ เห็นไหมคนเยอะ มาตั้งไกลทำไมคนเยอะล่ะ
เหรอ
เออ
คอนเซปต์โรงแรมมันประมาณว่ามันจะมีหมีใช่ไหมยักษ์
ใช่
แล้วมันก็มีอันเนี้ยคล้ายๆหมีเดี๋ยวพาไปดูหมีในห้อง
เป็นปลาสก๊อต
ใช่ใช่
ขาวดำ
Scottish Fold อ่ะ
ไม่ใช่
นั่นแมว แล้วก็มันก็จะแบบเป็นหมีที่อยู่ในห้องเป็นแบบเขาเรียกว่า
เห็นไหมเห็นเห็นไหมเห็นไหม
symbol มันซูมไม่ได้อ่ะอันนี้มันเลนส์วายอ่ะ
อ๋อไม่
ไม่รู้ว่าจะเห็นป่ะนะเนี่ยหมีในห้องเขาอ่ะ เห็นไหม นั่นแหละวงกลมให้หน่อยนะ แล้วเนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ย โหทางขึ้นไป ถ้าเกิดน้ำมันขึ้นนะมันจะดีมากไง แต่เนี้ยคือน้ำมันลงไง เดี๋ยวลองดูซิว่า โอ้โหถ้าเกิดน้ำมันขึ้นมันน่าจะถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยจริงๆแล้วอะ
เฮ้ยนี่ปูหรืออะไร
มี ไหน ไม่รู้อ๋อนี่ไงนี่ไง ปูลง
มารับเมียหน่อย เมียกลัว
เว้ย
เฮ้ย มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ เออ ถ้าเกิดน้ำมันขึ้นน่ะ ไม่รู้ตอนเช้าพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่า ถ้าน้ำมันจะขึ้นมันก็จะแบบ มันจะถึงตรงเนี้ย แล้วตรงนี้มันน่าจะแบบลอยมันเหมือนเป็นแพ แล้วก็เอาไว้แบบให้ขึ้นให้เรือขึ้นให้ขึ้นเรืออะไรเงี้ย
ใช่ เออแต่นี่มันเป็นแบบ
โอ้แต่ถือว่าแบบมันติดทะเลเลยนะตรงเนี้ย แต่ทีนี้คือหาดมันเล่นไม่ได้ไงมันเป็นหาดแบบโคลนอย่างเงี้ยเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่ มันเสียงอะไร
น้ำเปล่า ปูมันอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้ว่าไมค์จะรับได้ยินป่ะนะเสียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวถ่ายรูปอีกสักรูปหนึ่งดีกว่าถ่ายแบบกำลังยืนอยู่ตรงเนี้ย นะ โอเคก็เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปกินข้าวคือไม่ไหวละหิวข้าวมาก ยังไม่ได้เห็นห้องเลยนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะได้แบบรีวิวห้องไหมวันนี้นะเพราะว่าแม่ง ยังไม่ได้เห็นห้องเลย แล้วก็มันค่อนข้างมืดมากอย่างเงี้ยด้วยนะครับโชคดีเนี่ยที่เลนนี้มันแบบมัน สามารถที่จะถ่ายได้เนี่ยพาไปดูหมีพาไปดูหมีนี่ไงน้องหมีที่สีมันเป็นสีเดียวกับสระนะตรงนี้มัน ไม่เห็นทะเลใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหม
ใช่แต่พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
ขึ้น พรุ่งนี้ ตื่นแต่เช้าอย่างที่เขาบอกนะครับว่าอ๋อที่นี่ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะแต่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า ถ่ายคู่กับน้องหมีกันดีกว่า <laughs>
จากน้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่สวยที่สุดบนชั้นสอง
สุดยอด
ตอนเช้าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะคะประมาณ 6:45 ถ้าฝนไม่ตก ค่ะแล้วก็ของในตู้เย็นขนมขาไก่แล้วก็แอปเปิลสามารถทานได้ฟรีเลยนะคะเป็น complimentary ค่ะรหัส
โอเค โอเค
Wi-Fi อยู่ในกระดาษโน้ตด้านล่างนะคะ
จ้ะ
มีอะไรกดศูนย์เรียก front ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ น้องจ้า
สุดยอด เขาถอดรองเท้าไว้ข้างนอก
เอาเก็บเข้ามาก่อนไหม
มีลำโพงด้วย ตอนเช้าก็จะเห็นทะเล
ดีไหม
ดีไหมชอบไหม ทีวีเอียงด้วย
มีคนมาเลื่อนไง น้องหมี
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะเฮ้ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว <laughs> แดดแรงมากเลย
สวยเลยเมื่อกี้
สวยเลยอะ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมถ่ายทำแบบไว้ไม่รู้ว่าจะชัดขนาดไหนแต่ตอนนี้เขาค่อยๆขึ้นแล้วแดดค่อยๆแรงเห็นไหม ในห้องอะเริ่มเป็นสีส้มๆแล้ว แว่นผมเริ่มมีแสงสะท้อนแดดแล้ว
จับตา
แสบตาแล้วอะ
เมื่อกี้มันขึ้นมาแบบ
<laughs> วุบเลยเหรอ
มันเป็นกลมๆขึ้นมาอย่างนี้เลย
เหรอ
ใช่
ผมไม่เห็นนี่ไปเข้าห้องน้ำนี่ <laughs> ช็อตสำคัญแล้วด้วยดิ
อุตส่าห์รอฮะ
อุตส่าห์ตื่นมาตั้งแต่ตี 5เดี๋ยวไปปิดผ้าม่านละเดี๋ยวก็เคลียร์งานนู่นนี่นั่นเล็กน้อย แล้วก็ เดี๋ยวจะ กลับไปบ้านแล้วก็พรุ่งนี้ไปเรียนต่อละอีก 5 วันจนถึงวันที่ 31 ตุลาโอ้โหยาวโลดนะครับโอเคครับทุกท่านครับตอนนี้อาหารเช้ามาแล้วเย้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเช้านี้มีอะไรกินบ้างนะครับตอนแรกกะว่าจะไปนั่งริมทะเลใช่ไหมแล้วก็แบบ ดูทะเลไปด้วยแดดช่วงเช้านะ8 โมงโห ไม่เลยนะฮะก็เลยต้องแบบปิดผ้าม่านนะครับแล้วก็มานั่งกินในโซฟาในห้องพักนะครับอ่ะตอนแรกกะว่าจะ breakfast in bed อันนี้เป็น breakfast in sofa แทน <laughs> อ่ะโอเคครับมา ดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง โอเคนะครับก็ กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บของแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับยังไงถ้าใครไม่เคยกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับฝากกดหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ได้ดูกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ vlog ที่แบบว่าตั้งใจที่จะ vlog แบบเป็นวันนะฮะครั้งแรกเลยนะฮะว่า1วันทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามนะครับบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วนะหมีบ๊ายบาย